ซีวีดักสวัสดี เดี๋ยวเราไป ดูของแต่งก่อน จะโดนเจ๊จ๋าว่าหรือเปล่า หลอดไฟหน้าขาด ร้านนี้ใหญ่มากเลยครับ ไฟเยอะมากเลย อะไรแต่งเยอะจัง อู้หู ซื้อหลอดไฟด้วยครับ
ครับผม
ช่างกำลังทำอะไรเนี่ย
ต่อพัดลมครับ
โอ้ต่อพัดลม เอาหลอดไฟหน้า
กี่อันดี
เอาคู่หนึ่งครับ อู้ ทำไมอะไรแต่งเยอะจังเนี่ย
อ๋ออันนี้ไลฟ์สดปะคะ
โอ้ เยอะมากเลยอ่ะ อู้ เพียบเลยอ่ะ
โอ้ยช่องยูทูบอะไรคะเนี่ยลูกค้า
ช่องเอี๋ยวลั่นทุ่งครับ
อะไรนะคะ
เอี๋ยวลั่นทุ่ง โอ้พัดลม ตัวนี้600กว่าบาท โอ้ เนี่ยไฟเยอะมากเลยอยู่นี่ ในหลอดไฟหน้าครับ เดี๋ยวผมไปดู
นี่ครับนี่ครับ
ไม่ หลอดไฟรีไฟรี
อ๋อเหรอไฟลี
อ๋อไปหลี
เอาสี
สีขาวดีกว่า เอาแบบ
เอาสีขาวนะครับ
อู้ ทำไมเยอะจังเนี่ย ป๊าด เจ๊ส่งด้วยใช่ไหมครับตัวนี้
อะไรนะคะ
ส่งด้วยใช่ไหม
ส่งค่ะอันนี้ปะคะเนี่ย
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่เอา
อีก
คนละเอียวแล้ว
อันนั้นผมอยู่แต่ว่า ช่องคนละช่อง
อ๋ออันนี้ช่องอะไรคะเนี่ย
อันนั้นช่องน้ำกีน เนี่ยเอาไส้นี่แหละ เอาแบบนี้แหละ แบบนี้มันจะสว่างกว่า ถ้าแบบนี้ใช่สีขาวครับเอาสีขาว
อันไหนคะลูกค้า
มีแบบนี้ก็สว่าง
อันนี้ไหมอ่ะ
ใช่เลยครับ นี่ครับ สว่าง
โอ้แต่ไฟข้างบนสว่างมากเลย
ใช่แบบนี้จะสว่างเหมือนกันแต่ว่ามันสีขาว
ไหนครับตัวนั้นผมสั่งมา500คู่หนึ่ง
อืม
มันเป็นไฟ
อ๋อแบบกระพริบใช่ไหมคะ
มันเป็นกระพริบด้วยไฟสูงด้วยมันเป็น2 สเต็ป
โอ้
โอ้ของเล่นเยอะมากเลยอยู่เนี่ย ดูดิ ดาวก็มี ผมซื้อเยอะไม่ได้เดี๋ยวเจ๊จ๋ารู้ครับ เดี๋ยวเจ๊รู้
เอารุ่นนี้ไหมครับที่ รุ่นนี้จะสว่างกว่า
อู้ เสียบตาเลย อันนี้อีกรุ่นหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มันเป็นแบบโอ้ยเดี๋ยวผม อือหือ สีขาวไหมเนี่ย
ไม่ไอ้นี่ไอบู
ขาวมีไหม
เดี๋ยวผมกำลังดูให้สีขาว
เนี่ยเอาแบบนี้แหละเนี่ย สว่างตาแตกเลยเนี่ย
อันนี้รุ่นใหม่ เดี๋ยวนะครับสีขาวสีขาว
อันนี้อยู่เส้น
ร้อยครับ
เขาย้อยนะครับก่อนจะถึงเขาย้อยนะครับ
ใช่ครับ
FC ทางนี้ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับดูอะไรครับหลอดไฟ บางคนไม่รู้ว่าที่นี่มีหลอดไฟแบบ กี่ขั้ว เนี่ย1 จุด 2 จุด ก็มีนะครับมีครบนี่ แล้วแต่เลือกเลยครับ ผมอยากได้ไฟท้ายตัวนั้นนะ โอ้โหผ้าม่าน พวงมาลัย
ข้างในก็มีครับเลยเดินดูกันครับ
เอ้าข้างในเข้าไปได้ไหมครับ
ได้
ขออนุญาตนะครับ
ลูกค้า
อู้ เฮ้ยสว่างกว่าหลอดที่ผมใส่เลย
อ่าฮะ
โอ้โหแซบ เอานี่แหละสีขาวนี่แหละมันจะได้ถูกประเภท ถ้าใส่สีอื่นมันจะผิดประเภทอู้อันนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตรีวิวนะครับ
เอาละครับผมเข้าไปเลย
อู้ นี่ครับสปอตไลท์ที่ ทีมงานเขาฮิตกันตอนนี้ ตัวนี้ ผมใช้ตัวนี้อยู่แต่ว่า มัน สว่างกันคนละอย่าง โอ้ปัดน้ำฝนนี่ อินเวอร์เตอร์ก็มีครับ อินเวอร์เตอร์เนี่ยใช้กับรถ บรรทุกทั่วไป มิชลินไฟ อยากได้ ไอตัวไฟอีกตัวหนึ่งอู้ มีครบทุกอย่างเลย
ของขากระจกมีหมดนะครับจะอยู่ฝั่งนู้น
โอ้นี่รุ่นใหม่หรือเปล่าช่าง
ก็ไม่ถึงกับใหม่เท่าไหร่ <laughs> มันมาเรื่อยๆครับ
น่าจะเก่าแล้วแต่ว่า
อ่าฮะ แต่พวกนี้จะใหม่ๆ
อู้ ไฟท้าย ตัวนี้คู่เท่าไหร่ครับนี่
โอ้เพิ่งมาต้องถาม
เพิ่งมา ป๊อด
พวกขากระจกพวกกระจกอะไรมีนะครับจะอยู่ฝั่งนู้น
อู้ มันใส่แล้วมันไม่ล้น ฮะ มันยาวประมาณเมตรหนึ่งนะเนี่ย
เมตรหนึ่งได้อยู่เมตรยี่สิบเมตร
ใช่ครับอู้สวยมากเลยอันนี้ต้องใส่กับพวก6 ล้อ
ใช่
ใส่กับพวก6 ล้อ เนี่ยอันนี้ผมไม่เคยเห็นเนี่ย
อ่ะเพลงมาละ
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
ขากระจกอะไรฝั่งนู้นมีนะครับ มีกระจกทุกรุ่น
นั่น
ถ่ายใหม่ได้ไหม
ไม่เป็นไรครับอู้ของเยอะมากเลยอันนี้อะไรนี่ กล้อง ก็รับติดตั้งด้วยใช่ไหมครับ
อ่ากล้องก็รับค่ะ
มีครบหมดทุกอย่างเลยเนี่ยอยู่เนี่ย เข้ามาที่เดียวจบเลยครับอยู่นี่ติดตั้งด้วยไหมครับที่นี่ช่าง
ใช่
รับติดตั้งด้วยใช่ไหม รับติดตั้งทุกอย่างเลย
ขากระจกฝั่งนู้นไม่ได้นะมีนะ
อ่ะเดี๋ยวไปรีวิวฝั่งโน้นอีก เจ๊จะเปิดเพลงให้ฟังแล้วเมื่อกี้อ่ะเกือบไปแล้ว ผมดูฝั่งนี้ยังไม่จบเลยดูของ นี่เป็นไฟแต่งเป็นไฟสเต็ป เนี่ย
มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างเลยครับมี
นีออนก็รับติด
พัดลมแล้วก็นีออนใต้ท้อง
แต่ก็รับนะคะ
ก็ ใส่ให้หมดเนี่ย จะเอาสีไหนแต่ก็รับ
แต่หนึ่งปากสองปากเพียง
แต่สองปาก
ตุ๊กตาตุ๊กตาคนขาอะไรมีหมดขากระจก
นี่ก็ขา นี่ครับ โอ้โหมีครบเลยอ่ะ สายอะไรอันนี้เป็นอะไรนี่ช่าง
อ๋อนี่มันหลอดไฟเก่าเลย รุ่น
อ๋อรุ่นดั้งเดิม
เลย บางคนก็มาหามาอะไรกันเนาะ
โอ้โหดูไฟฉาย
แต่ ไฟท้ายครอบกระจก
GMK ตัวนี้แท้นะครับ ถ้าเป็นกล่องตัวนี้จะเป็น GMK แท้ถ้าเป็นบ้านโป่งก็จะเป็นไม่มีกล่อง แล้วก็มี เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูตัวนี้จะเป็นขาใต้กันชน ขากระจกจอจานบนไดนี่ครับ มาที่นี่จบเลยครับ จบเลยนะ เยอะมากเลยอ่ะโอ้ เนี่ยสปอตไลท์ ตัวนี้แบบเขากำลังฮิตกัน สว่างมากเลย ตัวนี้ ขา อู้ ใส่ใหม่บ่ ใส่มิชลินใหม่ อ๋อไอ้นี่มันเป็นไอ้นั้นใส่ใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะใส่หนาม
อ๋อ
ตามใจชอบเลย จะเป็นแนวพังหรือว่าเป็น นักรบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ มี
เจ๊ไอ้นี่ดาบเท่าไหร่ ดาบ
ดาบอันเนี้ยค่ะ ดาบอันนี้30 บาทค่ะ
เออไอเดีย โอ้ยไอเดียดีมากเลยอะ เอาไปทำตามดูนะครับ
มาติดที่ร้านก็ได้ค่ะ
นี่ก็ มาติดที่ร้านก็ได้ โซ่นี้ก็ไว้เกาะบังฝุ่น หลอดไฟผมไม่รู้ว่าผมจะเอาอะไรอ่ะเจอเยอะแบบเนี้ย
ได้นาทีปกติครบแล้ว
หาไม่ถูกเลย มันครบหมดแล้วผม
ค่ะ
ใต้ท้องแต่หวอครบหมดแล้ว เหลืออย่างเดียวไม่มีตังค์ซื้ออีกแล้วจะใส่เพิ่มไปอยู่
ใต้หัวเลยเหรอ
นี่ครับอยู่นี่ก็ ชื่อร้านอะไรครับเจ๊
SP Inter ค่ะ
แล้วถ้าเขาจะสั่งของ ทางไหน ช่องทาง
แพนด้าขายทุกอย่างค่ะ Facebook
Facebook
พิมพ์ไปเลยค่ะ
ชื่อว่า
แพนด้าขายทุกอย่างค่ะ
แพนด้าขายทุกอย่าง
ใช่ใช่ค่ะ
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษครับ
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยแพนด้านะครับ FC ทุกท่านใครที่อยากได้ของอะไรแต่งก็สอบถามเจได้แพนด้าอะไรแต่ง
ค่ะ
เบอร์โทรก็
063ค่ะ
063
936ค่ะ
936
9995ค่ะ
9995 นะครับ
ค่ะ
ร้านก่อนจะถึง
เขาย้อยค่ะ
เขาย้อยนะครับ
ขาเข้ากรุงเทพ
ทางเข้ากรุงเทพขาเข้านะขาขึ้นนะ ไม่ใช่ขาลงขาลงจะอยู่ฝั่งนู้นก่อนจะถึงสะพานเราต้องวิ่งเส้นข้างนอกนะครับใครสนใจก็ ทักมาได้เลยนะครับ กับ Facebook เพจเป็นเพจหรือว่าเป็นเฟซ
เป็นเพจค่ะ
เป็นเพจนะครับเพจแพนด้าสวัสดีครับนี่เจอ FC แล้วเดี๋ยวเห็นไหม มาถึง FC รู้จักเลย เขาติดตามครับ
ก็เคยติดตามอยู่
อ๋อโอ้
ติดตามอยู่ใน YouTube
ค่ะ
โอเคยังไงก็ฝากร้านของเจ๊ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาซื้ออะไรหลอดฟงหลอดไฟเปิดตั้งแต่ตอนไหนครับเจ๊ครับ
8 โมงค่ะจนถึง
8 โมงถึง
แล้วแต่4-5 ทุ่ม
4-5 ทุ่ม
ถ้ารถมาเยอะก็ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งตีสองแล้ว
ค่ะแล้วแต่
แต่หน้างานเนาะ
ใช่ใช่
ครับผมโอเคตามนั้นโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ